สวัสดีชาว BumpUPIT ครับวันนี้อยู่กับผมบ้าหมีเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับ2สัปดาห์ก่อนนะครับผมรีวิวมือถือในงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทจาก Nubia ไปนะครับเรียกว่าเสียงตอบรับดีมากๆกับตัวที่เป็น Nubia Music นะใครยังไม่ดูสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับวันนี้เราอยู่กับมือถือในงบประมาณไม่เกิน 4,000 บาทจาก Nubia อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ก็คือ Nubia V60 Design นั่นเองครับแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับจุดเด่นที่เรียกว่าครบครันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่เรียกว่าพิมพ์นิยมแบบนี้นะครับจอที่ใหญ่ถึง 6.6 นิ้วนะครับแรม 8 สามารถบวกเพิ่มได้อีก 8 เป็นแรม 16 สำหรับคนที่ใช้งานโปรแกรมแบบหลากหลายแบบนี้ รวมถึงรอมในการเก็บข้อมูลตัวนี้ก็อยู่ที่ 256 กิกถือว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าเทียบกับงบประมาณไม่เกิน 4,000 บาทครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาที่ 22.5 วัตต์คุ้มปะเปิดตัวมาในราคา 3,899 บาท ถ้าเกิดว่าใครไปดูช่วงโปรโมชั่นนะครับ 9 เดือน 9 10 เดือน 10 คุณจะสามารถซื้อมือถือเครื่องนี้ได้ในราคาไม่เกิน 3,500 บาท ว้าวปะโคตรว้าวนะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมบอกให้เลยว่าผมรีบติดต่อไปทาง Nubia แล้วก็เอาเซตนี้ทั้งซีรีส์มานะฮะโดยเฉพาะตัวที่เป็นตัว V60 Design ตัวนี้ผมอยากจะรู้มากๆว่าข้อดีของเขาคืออะไรนะครับ ข้อสังเกตหรือว่าข้อเสียต่างๆ อยากจะมาเล่าให้ฟังกับช่องของเรา BumpUPIT เนี่ยบอกกันแบบตรงไปตรงมากับรีวิว Nubia V60 Design ครับ ผมขอพูดถึงเรื่องของแบรนด์ของ Nubia สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับแบรนด์ของ Nubia เนี่ยอยู่ภายใต้แบรนด์ของ ZTE นะครับซึ่ง ZTE เนี่ยก็เป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำอยู่แล้วนะครับอย่างบ้านผมเองก็มีสินค้าของ ZTE เนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะอย่างตัวเราเตอร์ตัวนี้ก็เป็นของ ZTE นะครับอย่างตัวที่ผมใช้เล่นเกมหลักๆตัว ZTE Nubia Red Magic เนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าผมใช้งานมามากกว่า 5 ปีเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปประมาณ 2 รอบ ทุกวันนี้ยังใช้เล่น PUBG ROV ได้อย่างแบบเมามันมากๆ เพราะมันมีปุ่ม LR อันนี้นอกเรื่องไม่เกี่ยวกันเนาะ โอเค เราก็พอที่จะมั่นใจได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปหาข้อมูลของตัวที่เป็นตัว V60 Design ครับ เราจะเจอว่าเว็บไซต์ที่ขายตัวนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือของเขาก็จะมีตัวที่เป็นตัว Banana IT Banana Online เนี่ยนะครับเขาขายตัวที่เป็น V60 Design อยู่ที่ 3899 ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เขามีเรื่องของการรับประกันให้ถึง 1 ปีกับอีก 5 เดือนประมาณนี้นะครับ ก็มั่นใจในเรื่องของรับประกันได้ มั่นใจในเรื่องของแบรนด์ได้นะครับ ก็ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคในเรื่องของแบรนด์และก็ราคาแล้วเนาะอ่ะกลับมาที่ตัว V60 Design ตัวนี้ครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์มาแบบพิมพ์นิยมแล้วกันนะครับ มาด้วยกัน 3 สีก็คือสีดำสีทองแล้วก็สีม่วงนะครับ กล้องหลังตัวหลักของเขา 50 ล้านพิกเซล มี AI มาให้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ 2 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองครับด้านหน้าของเขาครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับที่มีขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น HD Plus นะครับ แล้วก็ให้ refresh rate มาที่ 90 Hz ครับ ด้านบนนะครับก็จะมีกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ซึ่งตรงกล้องหน้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะขยายออกมาเป็น Light Island Interactive ได้นะครับ เวลาที่เรามีการแจ้งเตือนข้อความหรือกิจกรรมต่างๆ ก็ทำให้ดูแบบสวยงามไปอีกแบบครับ ในเรื่องของการดีไซน์ครับ ตัวนี้ก็จะมาการดีไซน์ที่เป็นแบบเหลี่ยมตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 198 กรัม หลายคนบอกเฮ้ยมันหนักไปไหมอะไรเงี้ย แต่แบบพี่บัมไม่หนักเลยนะฮะ198 ถ้าเกิดต่ำกว่า 200 ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องนะก็จะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับลำโพงมีตัวเดียวอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลอยู่ที่ด้านล่างครับ ด้านขวาของตัวเครื่องครับ ตัวนี้ก็จะมี ปุ่มสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับปรับเสียงขึ้นลงด้านขวามือนะครับ ส่วนด้านบนดีไซน์มาไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบซิมตัวนี้สามารถใส่ได้ 2 นาโนซิมนั่นเองครับ ในเรื่องของการใช้งานตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัว Android เวอร์ชัน13 นะครับโดนครอบด้วยตัว MyOS เวอร์ชัน13 ผมเองก็พยายามทำความเข้าใจการใช้งานของตัว MyOS เวอร์ชัน13 อยู่นะครับ ผมว่ามันก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มันมีความไหลลื่นที่ดีประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ด้วยความที่ว่าผมก็เพิ่มตัว RAM เข้าไปด้วยนะครับ เป็น 16 กิกนั่นเองนะครับ การใช้งานของมือถือตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่หน้าจอใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นพวกโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ YouTube หรือว่าจะเอาไปดูหนังพวกซีรีส์ต่างๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆจริงๆนะครับถ้าเทียบกับราคา ผมว่าคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าการใช้งานผมว่าไม่ติดอะไรนะครับรายงานได้ไหลลื่นแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานครับสิ่งหนึ่งที่จะคุยกันตรงนี้ก็คือเรื่องของ CPU นะครับหลายคนมองว่าตัวนี้ CPU มันเป็นตัวที่เป็น Unisoc T606 นะครับมันดีหรือเปล่า 1.6 กิกเนี่ยผมว่ามันดูแบบว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับจากใจผมเนี่ยเท่ากับที่ผมไปดูเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น Snapdragon มาเนี่ยนะครับตัวที่เป็นตัว 606 ของตัว Unisoc เนี่ยมันจะเปรียบเทียบกับ Snapdragon ประมาณตระกูลที่เป็น 662 ซึ่ง 606 ของตัว Unisoc เนี่ยมันจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 12 นาโนเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Snapdragon ตัวที่เป็นเวอร์ชัน662 เนี่ยมันจะเป็น 11 นาโนเมตร ถ้าเปรียบเทียบกันเรื่องการใช้งานผมว่าพอๆกันพอๆกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของเกมหนักๆ Snapdragon ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของเกมอย่าง PUBG ROV เนี่ยผมจะลองให้ดู แต่ถ้าเป็นเกมที่หนักกว่านั้นอย่างพวก Genshin Impact หรือว่าเกมที่แบบว่าใช้กราฟิกสูงๆเนี่ยผมไม่แนะนำเลยกับตัวที่เป็นตัว Unisoc T606 เนาะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปลองเกมให้ดูนะครับกับตัว PUBG และก็ ROV ไปดูกันเลยครับ เรามาทดสอบเกมกันก่อนนะครับสำหรับเกมแรกก็คือ PUBG เนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Unisoc T606 นะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 12 นาโนเมตรนะสามารถปรับนะครับในเรื่องของการตั้งค่านะครับตัวที่เป็นตัว frame rate เนี่ยอยู่ที่ระดับ สูงนะครับแล้วก็คุณภาพภาพเนี่ยเป็น HD นะสำหรับตัวที่เป็นตัว PUBG นะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยทีเดียวนะครับกับราคาประมาณนี้เนี่ยแล้วมันเล่นเกมได้ดีเลยทีเดียวคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยนะครับลำโพงนะครับหนึ่งตัวที่อยู่ด้านล่างก็เสียงดังดีครับคุณผู้ชมสังเกตว่าเวลาที่เราเล่นเกมอย่าง PUBG เนี่ยเวลาที่เราลงมาในฉากที่กระโดดร่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าตัวเครื่องเนี่ย CPU มันถือว่าใช้งานได้ดีเนี่ยตัวที่เป็นตัว polygon ต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะปรับได้เร็วนะครับอย่างที่ผมกระโดดมาที่ตึก 4 เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าตัวตึกต่างๆเนี่ยมันจะปรับค่อนข้างที่เร็วเลยทีเดียวแล้วก็ให้ความละเอียดของภาพที่ดีนะครับคราวนี้เวลาเราลงไปเล่นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับมันจะค่อนข้างที่จะเก็บของนะครับได้ไหลลื่นนะครับเนี่ยลองดูว่าแล้วที่ผมเก็บของเนี่ยครับ ทำได้ดีและก็เร็วนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆนะผมไม่ได้ทดสอบในเรื่องของการอัดหน้าจอนะครับแต่ว่าจะลองแค่ในส่วนของการถ่ายหน้าจอแบบนี้แล้วกันก็จริงๆนะอัดหน้าจอเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับตัว CPU ตัวนี้นะครับเล่น PUBG ได้ดีเลยทีเดียวนะครับไหลลื่นดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ frame rate แล้วก็คุณภาพภาพก็ถือว่าใช้ได้นะครับเสียงดีกระหึ่มนะครับความร้อนถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับ CPU ตัวนี้นะอัตราการกินแบตก็มีประมาณหนึ่งพอสมควรนะครับในเรื่องของการกินแบตนะครับโอเควิ่งลุยเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมีศัตรูนะครับเป็นหน้าม้าของผมมาให้ผมได้ลองไล่ยิง <laughs> ไม่ใช่จริงๆแล้วผมเป็นคนสายชอบซุ่มประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ ก็ดวลกันนะฮะมาลองดูครับ อยากรู้ว่ามันตอบสนองได้ดีขนาดไหนก็ต้องลองตอนที่มีศัตรูเข้ามาลุมเราเยอะๆแบบนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายๆครับ นี่นะครับประมาณนี้เมื่อกี้ผมให้ข้อมูลผิดไปนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แรมอยู่ที่6นะครับแล้วก็เพิ่มเติมได้10นะฮะเมื่อกี้ให้ไปเป็นแบบ8บวก8เนาะแต่จริงๆตัวนี้จะเป็น6บวก10นะครับนี่ นะครับซุ่มเลยฮะสายซุ่มนะครับเอาต้นไม้เป็นกำบังก่อนนะครับนี่นะฮะ เล่นได้เลยครับสำหรับ PUBG นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีเกินราคาแล้วกันประมาณนี้ครับมาในส่วนของ ROV กันบ้างนะครับแหมเมื่อยมือสักนิดหนึ่งนะครับ ROV เนี่ยก็ผมเล่น 33 เนาะแล้วก็ดู frame rate เนี่ย frame rate ก็สูงสุดทำได้ที่ 61 frame rate per second นะครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็มีจังหวะเข้าตีอาจจะตกมาบ้างนะครับเหลือประมาณสัก 58 59 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นได้ไหลลื่นดีนะครับคุณภาพภาพถือว่าดีเลยทีเดียวเสียงกระหึ่มดีนะครับ เล่นไม่ติดขัดอะไรแต่อย่างใดนะครับอย่างที่ผมบอกย้ำอีกทีนึงว่าผมไม่ได้อัดหน้าจอเนาะเป็นการเล่นแบบ หน้าจอปกติแบบนี้นะครับนี่นะครับโดนเข้าไปแล้วนะครับพี่บัมโดนเข้าไปแล้ว <laughs> โอเคไปเติมพลังสักนิดหนึ่งครับก็สิ่งหนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องของน้ำหนักเนาะเวลาเล่นเกมนะครับก็เวลาเล่นนานๆอาจจะต้องแบบอย่างผมเนี่ยใช้ตัวพื้นเป็นตัวพักมืออย่างเงี้ยถ้าเราเล่นลอยๆก็อาจจะได้รู้สึกความมีน้ำหนักของเขาประมาณหนึ่งมันเกือบ200 กรัมอะเนาะแต่ว่า ถ้าเทียบกับเรื่องของคุณภาพนะครับในเรื่องของการเล่นเกมในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันให้มาครบกับราคาไม่ถึง 4,000 แบบนี้นะครับผมก็มองว่าตัว V60 Design ตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นเกมเอาเป็นว่าคำจำกัดความก็คือดีกว่าที่เราคิดเยอะนะอันนี้น่าจะตรงที่สุดนะครับสำหรับการเล่นเกมของ V60 Design นั่นเองครับนี่ฮะจังหวะเข้าตีนะครับดูนะครับไม่มีสะดุดเล่นได้แบบไหลๆเลยนะครับมีแต่ผมเนี่ย <laughs> จะตายซะก่อนนะครับก็ต้องเข้าไป เพิ่มพลังซะหน่อยหนึ่งครับนี่เพิ่มพลังซะหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขยับนะครับเป็นในเรื่องของกล้องกันบ้างแล้วกันนะครับผมเองเนี่ยมีไปถ่ายรูปนะครับในงานเป็นเหมือนกับงานอนิเมะที่พารากอนนะครับแล้วก็มีพวกโมเดลต่างๆด้วยนะครับก็ดูไปแบบชิลๆเพลินๆแล้วกันนี่เป็นแสงใน ห้องนะครับไม่ได้เป็นแสงธรรมชาตินะครับผมว่ารายละเอียดของภาพก็ดีนะครับที่ถ่ายรูปลิซ่ามาสวยมากนะฮะลิซ่าเป็นแบบเป็นโมเดลฮะดูดิสวยมากสวยใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังเขา50 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายความละเอียดสูงได้ความละเอียดสูงเนี่ยฮะตัวนี้ใช้ความละเอียดสูงเวลาเราซูมอะไรต่างๆเนี่ยภาพมันก็จะไม่แตกนะครับแล้วก็ ตัวจำนวนของตัวเมกของเขาเนี่ยประมาณสักเกือบ10 เมกนะครับเนี่ยครับภาพใสสวยแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะนี่ผมซูมลงไปที่ระยะรถไฟฟ้าประมาณนี้แล้วกันลองหามาใช้กล้องหลังถ่ายรูปบุคคลกันบ้างนะครับนี่ลองถ่ายรูปมุมของผมในมุมต่างๆดูนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะสวยงามดีแล้วก็ skin tone ก็ค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาตินะครับผมค่อนข้างชื่นชมนะฮะนี่ฮะสีสันผิวพรรณของผมนี่ก็ดูแบบมันดูเนียนดูอะไรดีมาปรับมันเป็นเซลฟี่บ้างนะครับเซลฟี่อาจจะทำได้ดีประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้มันดีมากอาจจะต้องปรับให้หน้ามัน bright ขึ้นนิดนึงนะครับ งานวิดีโอครับนี่คือน่าจะเป็นจุดอ่อนของตัวเครื่องตัวนี้นะครับมากันสั่นไม่มีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในเรื่องของเสียงอย่างที่ผมบอกไปมันเก็บเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเสียงมันจะมีความขาดขาดหายหายอยู่บ้างนะครับนี่ผมก็ลองถ่ายดูทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยมันถ่ายได้ Full HD ที่ 30 frame rate per second เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเอาไปทำคอนเทนต์ที่มันจะต้องใช้เสียงอันนี้ไม่แนะนำเลยจริงๆนะครับเสียงมันจะขาดขาดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องใช้แค่ภาพอย่างเดียวก็โอเคครับ เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Nubia V60 Design ตัวนี้กันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาราคาขึ้นมาตั้งครับไม่เกิน 4,000 บาท 3899 เป็นราคาที่ยังไม่ได้ใช้โปรโมชั่นอะไรก็ตามนะครับถ้าเทียบกับคุณสมบัติของเขาแล้วตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่ามากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแบบไหนอ่ะหนึ่งคุณใช้งานทั่วไปใช้งานโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลงนะครับเล่น TikTok ดูซีรีส์โอ้โหอันนี้เรียกว่าคุ้มค่ามากๆถ้าคุณถ่ายรูปบ้างถ่ายรูปนิดหน่อยถ่ายเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยบ้างทำได้ดีไหมก็ถือว่าทำได้ดียังคุ้มค่ากับราคานี้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเอาไปถ่ายวิดีโออัดเสียงจริงๆวิดีโอแบ่งเป็น2ส่วนวิดีโอที่ต้องใช้เสียงกับไม่ต้องใช้เสียงถ้าเกิดไม่ต้องใช้เสียงผมว่าโอเคแต่ถ้าต้องใช้เสียงเนี่ยนะครับแล้วเกิดว่าอย่างผมเอาไปถ่ายแบบ cover ร้องเพลงอะไรแบบนี้เสียงมันจะขาดขาดนิดนึงนะครับสำหรับตัวไมโครโฟนตัวนี้นะผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรฝากทาง นูเบียเข้าไปเช็คให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมว่าเสียงมันขาดขาดนะมันไม่สามารถที่จะเอาเสียงไปใช้ในวิดีโอได้ นี่คือข้อจำกัดที่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณตั้งสเปคแบบนี้แล้วลองดูว่าส่วนไหนที่คุณใช้มากกว่ากัน ถ้าคุณไม่เน้นงานวิดีโอ แม่งโคตรคุ้ม แล้วถ้าคุณใช้ราคาแบบว่า 10 เดือน 10ในราคาประมาณ 3,400 อย่างเงี้ย แม่งคุ้มมากดีไซน์ประมาณนี้ น้ำหนัก 198 โอ้โห ไม่หนักเลยครับ ถือว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าดีมาก ถ้าคุณกำลังจะมองหามือถือให้กับผู้ใหญ่ หรือจะไปให้น้องๆ หนูๆใช้ หรือจะใช้เองในงบประมาณประหยัด ผมว่าตัวนี้ ตอบโจทย์มาก ๆ ครับ มีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาด้านล่างได้เลยนะครับ และ step ต่อไปเรากำลังจะเข้าไปสู่มือถือในงบประมาณไม่เกิน 5,000 บาทในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ผมมองว่ามือถือเป็นสิ่งที่มีเขาเรียกว่ามีความสำคัญมาก แต่ว่าราคาหรือว่าเงินในกระเป๋าเราที่จะต้องซื้อมันเนี่ยสำคัญมากกว่านั้น ถ้าเกิดว่ามันใช้ทำงานหาเงินได้มาก ๆ เราค่อยซื้อโทรศัพท์ที่มันแพงๆ แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเพื่อติดต่อสื่อสารแล้วพักผ่อน relax ราคาประมาณนี้ใช้ได้ไหมก็มาดูรีวิวของผมกันแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUPIT สวัสดีครับ